ราศีเมษมาแล้ว โอกาสดีโอกาสทอง เงินมางานมา ทุกอย่างจะมา จะฟื้นฟูใหม่ จะเริ่มต้นใหม่ อ่ะ สิ่งที่รอคอยมานาน ช่วงนี้แหละ จะเห็นผล จะได้รับผล จะได้รับโอกาส เป็นโอกาสเปิดเป็นของเราสักที หลังจากที่เรารอมานานนะครับผม รออะไรกันบ้าง รองาน อ่ะ งาน อ่ะ งานคือเงิน เงินคืองาน เอ่อ ถ้ามีอะไรที่มันรอมานานนะ ช่วงนี้แหละ งานเอ่ยเงินเอ่ยคือตัวเดียวกันนะครับผม มันจะทำให้เราเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จและสิ่งที่เรารอคอยน่าจะเป็นงานตัวหนึ่งที่รอมานาน รอสรุป รอปิดจ็อบ หรือรออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผม สมหวังละ ปิดจ็อบได้ เห็นไหมฮะ เออ จะปิดจ็อบได้ จะปิดจ็อบทั้งการขาย จะปิดจ็อบทั้งการรับเงิน จะปิดจ็อบทั้งการเสนอซื้อเสนอขาย คือปิดจ็อบหมดได้หมด ดีหมด เฮงหมด <coughs> อืม มันจะเป็นการปิดการเจรจาแบบฉับพลันทันด่วน เป็นการใช้เขาเรียกว่ามันกึ่งกึ่งแบบมาแบบอารมณ์อารมณ์นิดนึงอ่ะ มันมาแบบอารมณ์อารมณ์นิดนึง ไม่รู้อารมณ์ไหน คืออาจจะเป็นอารมณ์สารพันอารมณ์ อารมณ์อุ่นๆอึงๆก็ได้ เป็นจังหวะน่ะ คือการ การปิดจ็อบ การได้โชคลาภหรือการได้เงินมา อันเนี้ยคือเป็นการที่คุณฉวยโอกาสอ่ะ อย่าลืมนะ ไม่ใช่ว่าฉวยโอกาสสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ คุณรอโอกาสพูด รอโอกาสเสนอ รอโอกาสในการ มันเป็นเทคนิคในการ การนำเสนอน่ะ อืม บอกไม่ถูกอ่ะ มันต้องใช้เทคนิคใช้จังหวะนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินเข้าไปแล้วมันซื้อพูดจาคำสองคำเคาะขายเคาะซื้อไม่ใช่ คุยคุยไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ปุ๊บเข้าประเด็นเลยอย่างเงี้ย มันเป็นจังหวะแบบนั้นน่ะ อ่ะ จริงนะ มันเป็นจังหวะ รอดู ไม่วันใดก็วันหนึ่งใน ในช่วงนี้แหละ มันเป็นจังหวะที่เราจะต้องพูด ที่เราจะต้องเสนอ ที่เราจะต้องทวง อ่ะ นะ การเสนอขายมั้ง น่าจะเป็นจังหวะเนาะ เอาเป็นว่าการงานการเงินใช้จังหวะ เทคนิค หาจังหวะ <coughs> หาโอกาส พูดนำเสนอ ชี้แจง ตอดไป เออ เห็นไหม อืม ใช้จังหวะนะครับผม เอาสุขภาพอะไรต่อมีอะไรกันมั่งอืมอารมณ์ปกติอารมณ์สนุกสนานเฮฮาร่าเริงหลังจากที่เรากดดันเครียดเก็บตัวหรืออะไรที่แบบว่าไม่สบายใจหม่นหมองหน้าหมองอะไรหน้าหมองหน้าคล้ำหรือทำอะไรที่มันเก็บกดหรือไม่มั่นอกไม่มั่นใจหรือหนักหนักนวลนวงตุนอารมณ์ตุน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 เลิก ช่วงนี้ เปลี่ยนอารมณ์ได้ละสนุกสนานเปิดอกเปิดใจผ่อนคลายปลดล็อกตัวเองนะครับผมมันจะเป็นช่วงปลดล็อกตัวเองนะครับผมคนที่ป่วยก็น่าจะสดชื่นขึ้นมาบ้างนิดนึงใช้คำว่านิดนึงก่อนเพราะคุณยังไม่เปิดถ้าคุณยังลักกระปิดลักกระเปิดอยู่แต่จริงๆโอกาสที่มันจะเปิดให้มันหลุดล็อกหัวเราะแบบเต็มอกเต็มคำเนี้ยมีแต่คุณก็ยังไม่มั่นใจคุณก็ยังไม่มั่นใจแค่นั้นเองแต่จริงๆโอกาสมันมาแล้วเปิดซะเห็นไหมครับเปิดเปิดเปิดทุกอย่างบอกให้เปิดแต่ไม่ใช่ให้แก้ผ้านะคือเปิดอกเปิดใจเปิดวิสัยทัศน์เปิดมุมมอง เปิดออกไปนอกบ้านนะครับผม เป็นจังหวะและที่เราจะต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างเช่นสมมตินะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยเราทำงานในบ้านมาตลอดเลยอะ ให้เวลาให้โอกาส ให้กับตัวเองให้ของขวัญตัวเองนิดนึง ปิดเทอมปิดงานสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดินออกไปไปช้อปปิ้งไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะ อืม เห็นไหมครับไปเหอะเนาะลองทำดู มันเป็นการเติมออกซิเจนใส่สมองใส่ร่างกายแล้วเราจะแบบรู้สึกว่าสดชื่นมีเขาเรียกว่ามีมุมมองมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมเห็นไหม นี่แหละคือความเฮงจังหวะที่มันจะเปิดมันก็มาในหลายรูปแบบเนาะ คือบางครั้งคน ชาวราศีเมษเนี่ยมันคือคือมันจะเป็นแบบนี้ ทำงานอยู่ในออฟฟิศทั้งวันเจ็ดวันไม่ได้ออกไปไหนเลยแค่ร่างกายเราตันตันตันสมองเราตันตันตันแต่เราเดินออกไปเซเว่นแป๊บเดียวอะ เชื่อไหมเชื่อไหมไอ้ไอ้ช่วงเวลาแป๊บเดียวนั่นแหละมันไปเห็นนู่นเห็นนี่มันจะเกิด แรงผลักดันมันจะเกิดแรงบันดาลใจเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมท่านก็เหมือนกันจังหวะนี้แหละที่บอกว่าให้รีบ ปลดปล่อยปลดล็อกตัวเองออกนอกบ้านออกนอกสถานที่ออกจากสถานที่แบบจำเจซ้ำๆเดิมๆออกไปนิดนึงเรามีไอเดียจังหวะนี้แหละมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราไพ่บอกมาแบบนี้เนาะ อืม เนี่ยครับผมให้เดินออกจาก ที่นั่งเดิมออกจากออฟฟิศเดิมออกจากที่ทำงานเดินเดินออกไปเดินออกไปเดินออกไปไอเดียของเรามาแล้วจังหวะโอกาสของเรามาแล้ว เห็นไหมครับเป็นเงา
เอานี่สง แซ่บเหมือนที่ผู้อ่ะ
เห็นไหมฮะเป็นจังหวะเปิดตัวแล้วนะเปิดตัวเป็นเงินเป็นทองหาเงินหาหาทองหาโอกาสให้กับตัวเอง อ่าจริงด้วย โอเคปิดจ็อบการเปิดไพ่เพียงแค่นี้นะหาเวหาเวลาออกจากสถานที่เดิมๆไปไปเปิดหูเปิดตารับออกซิเจนรับบรรยากาศสุดอากาศดีๆเข้าร่างกายกันนะครับ